วันนี้วัยรุ่นจะพาทุกท่านมาเที่ยวอยุธยาค่ะ จะพาไปวัดแม่นางปลื้ม เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าไปเยือน วัดแม่นางปลื้มตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา วัดนี้เคยเป็นที่ตั้งค่ายของข้าศึก ในช่วงเหตุการณ์ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทำไมชื่อว่าวัดแม่นางปลื้ม มีตำนานเล่ากันมาว่าแม่ปลื้มเป็นหญิงชาวบ้าน มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำ ชานพระนคร อาศัยอยู่คนเดียว ไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวร ทรงพายเรือมาแต่เพียงพระองค์เดียวท่ามกลางสายฝน เมื่อเสด็จมาถึงกระท่อมเห็นแสงตะเกียง จึงทรงแวะขึ้นไปในกระท่อม แม่ปลื้มเห็นเสื้อผ้าผู้มาเยือนเปียกปอน จึงเชิญให้เข้าไปในกระท่อม สมเด็จพระนเรศวรพูดด้วยเสียงอันดัง แม่ปลื้มก็บอกว่าอย่าเสียงดัง เวลาค่ำ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินได้ยินจะทรงโกรธ พระนเรศวรก็พูดด้วยเสียงอันดังอีกว่า อยากดื่มน้ำจันทร์เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แต่เป็นวันพระ แม่ปลื้มบอกว่าถ้าจะดื่มจริงๆ เรื่องต้องไม่รู้ถึงพระเจ้าแผ่นดิน ทรงรับปาก และทรงพักประทับค้างคืนที่บ้านแม่ปลื้ม ต่อมาทรงให้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มเข้าวัง ด้วยเป็นคนมีเมตตาและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เมื่อแม่ปลื้มเสียชีวิต ทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ และสร้างวัดแห่งนี้ไว้เป็นที่ระลึก วัดแม่นางปลื้มมีเจดีย์ประธานทรงระฆัง บริเวณส่วนฐานปรากฏประติมากรรมรูปสิงห์ล้อม มีวิหารภายในประดิษฐานหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปประธานองค์ใหญ่สีขาว ด้านหลังเจดีย์จะมีศาลเพียงตาของแม่นางปลื้ม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่ย่าปลื้ม มีคนมากราบไหว้และนำของมาถวาย เมื่อวัยรุ่นสอบถาม หลายคนบอกว่ามาขอโชคขอลาภ ถ้าท่านไปเที่ยวอยุธยา ก็อย่าลืมแวะวัดนี้กันนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ